หนังได้เริ่มเรื่องมาที่ Deckard Shaw หัวหน้าหน่วยรบใต้ดินและอดีตหน่วยรบพิเศษของอังกฤษ เขาได้เข้ามาเยี่ยมน้องชายที่โรงพยาบาล นั่นก็คือ Owen Shaw ซึ่งเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษเช่นกัน แต่ที่โอเว่นต้องนอนโรงพยาบาลแบบนี้ก็เพราะเขาพลาดท่า ถูกดอมหรือ Dominic Toretto หัวหน้าแก๊งรถซิ่ง จัดการจนอาการบาดเจ็บสาหัสปางตายเมื่อภาคที่แล้ว Deckard Shaw เมื่อเห็นสภาพของโอเว่นที่เป็นแบบนี้ เขาก็ตั้งใจจะล้างแค้นให้กับน้องชายของเขา และเมื่อเขาเดินออกจากห้องของโอเว่นเราก็จะได้เห็นว่า Deckard นั้นได้จัดการกับตำรวจที่เฝ้าโรงพยาบาลไปมากพอสมควร และเขาก็ยังได้พังโรงพยาบาลที่นั่นซะเละเทะเลยทีเดียว หลังจากนั้น Deckard ก็ได้ขับรถออกไป ในขณะเดียวกันทางฝั่งของดอม เขาก็กำลังขับรถเล่นอยู่กับเลตตี้แฟนสาวของเขาที่ยังความจำเสื่อมอยู่ ดอมพาเธอมายังสนามแข่งรถที่เป็นอีเวนต์กลางทะเลทรายที่ทั้งคู่ได้เป็นคนริเริ่มสร้างขึ้นมา เพราะว่าดอมต้องการที่จะช่วยให้เลตตี้ฟื้นความทรงจำ ถึงแม้เลตตี้จะยังจำไม่ได้ แต่เธอก็ได้ลงแข่งซิ่งรถด้วยความสนุกสนาน แน่นอนว่าเธอเป็นขวัญใจของทุกคน และเหมือนว่าตอนนี้เธอจะเริ่มเห็นความทรงจำเก่าๆค่อยๆผุดขึ้นมา นั่นทำให้เธอรู้สึกหวาดระแวง เพราะเธอเคยถูกทำร้ายมาก่อน เลตตี้จึงเผลอต่อยหน้าเพื่อนนักแข่งในสนามไปหนึ่งคนจนเลือดกลบปาก ก่อนที่จะรีบขับรถหนีออกไปโดยทิ้งดอมไว้อย่างนั้น นั่นทำให้ทุกคนที่กำลังสนุกสนานกันอยู่บริเวณรอบสนามแข่ง ถึงกับงุนงงและเงียบไปตามๆกันทางด้านของไบรอันอดีต FBI ที่ผันตัวมาเป็นนักซิ่ง เขากำลังเป็นคุณพ่อมือใหม่และได้ไปส่งแจ็คลูกชายของเขาเข้าโรงเรียนเป็นวันแรก ซึ่งรถที่เขาใช้มาส่งลูกนั้น ก็คือรถสำหรับครอบครัว ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับรถซิ่งที่เขาใช้ขับอยู่เป็นประจำ ตกดึกวันนั้น ดอมได้ตามหาตัวเลตตี้จนเจอ และในคืนนั้นเธอก็ได้ขอแยกทางกับดอม เพื่อไปอยู่กับตัวเองและค้นหาว่าจริง ๆ แล้วเธอคือใครกันแน่ ที่สำนักงาน DSS ที่ลอสแอนเจลิส Deckard Shaw ได้แอบลักลอบเข้ามาในสำนักงานของฮอปเจ้าหน้าที่ DSS ที่เคยไหว้วานให้ดอมมาทำคดีของ Owen Shaw ฮอปได้สั่งให้เดคาร์ดลุกออกจากโต๊ะทำงานของเขา แต่เดคาร์ดนั้นก็ไม่ยอมลุก เพราะเขากำลังหาข้อมูลแก๊งที่ทำร้ายโอเว่นน้องชายของเขา เมื่อเดคาร์ดได้ไฟล์ข้อมูลที่เขาต้องการแล้ว เขาก็หันมาจัดการกับฮอปต่อ ทั้งสองเข้าปะทะกันอย่างสูสีและดุเดือด แต่ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอยู่นั้น เอเลนาตำรวจหญิง ซึ่งเธอเป็นลูกน้องของฮอปก็ได้เข้ามาช่วย เดคาร์ดได้โยนระเบิดไปยังจุดที่เอเลนาอยู่พอดี นั่นทำให้ฮอปต้องรีบวิ่งเข้าไปปกป้องเธอ และด้วยแรงระเบิดทำให้ทั้งคู่กระเด็นออกนอกตัวตึกและร่วงลงไปที่หลังคารถ ฮอปได้เอาตัวเองรองรับเอเลนาเอาไว้ นั่นจึงทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ต่อมาในเช้าวันหนึ่งไบรอันและมีอาคนรักของเขา ทั้งสองกำลังจะขับรถมินิแวนไปส่งแจ็คที่โรงเรียน แต่ระหว่างที่มีอาเดินออกมาคุยกับดอมที่หน้าบ้าน ทั้งคู่ก็ได้เห็นกล่องพัสดุที่ส่งมาจากโตเกียววางอยู่ นั่นทำให้ดอมคิดว่าเป็นพัสดุจากฮาน เพื่อนนักซิ่งของดอมที่ขอแยกตัวไปอยู่คนเดียวตามลำพังที่ญี่ปุ่น แต่แท้จริงแล้วมันคือระเบิดที่เดกาดเป็นคนส่งมาเพื่อขู่ดอม นั่นทำให้บ้านของดอมโดนระเบิดจนพังเละ แต่ก็โชคยังดีที่ทุกคนปลอดภัย หลังจากเกิดเหตุ ดอมก็ได้มาเยี่ยมฮอปที่โรงพยาบาลและถามกับฮอปว่าใครเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้ ฮอปก็เลยยื่นแฟ้มประวัติของเดกาดให้กับดอม และบอกว่าเขาคือพี่ชายของโอเว่นนั่นเอง ดอมก็เลยตั้งใจว่าเขาจะแก้แค้นที่ Deckard ตั้งใจมาทำร้ายคนในครอบครัวของเขา หลังจากนั้นดอมได้ส่งให้มีอาไบรอันและแจ็คไปอยู่กับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าแมนโดในสาธารณรัฐโดมินิกัน เพราะที่บ้านของแมนโดนั้นมีความปลอดภัยและมีการคุ้มกันที่แน่นหนาพอสมควร แต่ดอมก็ต้องโทรเรียกให้ไบรอันไปเจอเขาที่ LA เพราะเขาต้องบินไปโตเกียวเพื่อไปรับฮาน เมื่อดอมไปถึงโตเกียวเขาก็ได้รู้ว่าฮานเสียชีวิตไปแล้ว ชอนพระเอกในภาคที่ 3 เพื่อนของฮานได้เก็บของที่อยู่ในรถของฮานเอาไว้ และได้มอบมันให้กับดอม นั่นก็คือรูปถ่ายของจีเซลแฟนสาวของฮาน เมื่อดอมพาฮานกลับมาที่อเมริกาแล้ว ในขณะที่ทุกคนได้มาร่วมจัดงานศพให้กับฮาน ดอมก็หันไปเห็นรถคันหนึ่งที่รู้สึกไม่คุ้นเอาซะเลย เขาเลยตัดสินใจรีบขับตามรถคันนั้นออกไป ซึ่งคนที่ขับรถคันนั้นก็คือ Deckard นั่นเอง พวกเขาขับรถจนมาถึงในอุโมงค์ ดอมและ Deckard ก็ได้ขับรถพุ่งเข้าหากันอย่างแรง นั่นทำให้รถของดอมเสียหายไปมากทีเดียว ส่วนรถของ Deckard นั้น เขาได้ทำการโกงโดยการเสริมตัวถังที่เป็นโครงเหล็กเข้าไปทำให้ดอมบาดเจ็บหนัก ส่วน Deckard นั้นแทบจะไม่เป็นอะไรเลย ในขณะที่ดอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่นั้น ทหารหน่วยหนึ่งก็ได้เข้ามาช่วยดอมเอาไว้ได้ทัน นั่นทำให้ Deckard ต้องรีบหนีไป ชายผู้เป็นหัวหน้าหน่วยทหาร เขาได้บอกกับดอมว่าเขาคือ Mister Nobody แล้ว Mister Nobody ก็ได้บอกกับดอมว่าเขาคือคนที่ฮอปส่งมาเหมือนกันกับดอมนั่นแหละ แต่สิ่งที่เขาต้องการนั้นไม่ใช่การตามล่า Deckard แต่เป็นอุปกรณ์ที่มีชื่อเรียกว่าตาเทพ มันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถแฮ็กเข้าเครือข่ายดิจิตอลได้ทุกเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นมือถือ ดาวเทียม ตู้ ATM หรือคอมพิวเตอร์ เจ้าเครื่องนี้มันก็สามารถแฮ็กได้จากทั่วโลก และมันยังสามารถช่วยหาตัวคนได้อีกด้วย นั่นก็เลยทำให้ตาเทพเป็นที่สนใจของโมซี่ ทหารรับจ้างที่เป็นหัวโจกในการก่อการร้าย ซึ่งอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่แรมซี่แฮกเกอร์สาวฝีมือดีได้คิดค้นขึ้นมา และตอนนี้โมซี่ก็ได้ลักพาตัวแรมซี่ไป Mister Nobody จึงอยากให้ดอมช่วยเขาตามหาแรมซี่และตาเทพของเธอ ซึ่งถ้าดอมช่วยได้สำเร็จ เขาจะให้ดอมใช้ตาเทพในการตามล่าตัว Deckard Shaw แต่ดอมก็ถามว่าทำไมเขาต้องช่วย เพราะในเมื่อยังไง Deckard Shaw ก็ต้องโผล่มาหาเขาอยู่แล้ว แต่ Mister Nobody ได้บอกกับดอมว่าเมื่อดอมหาตาเทพมาได้ เขาก็มีสิทธิ์ใช้มันในการค้นหา Deckard Shaw ได้ก่อน แล้วจากนั้นเกมก็จะพลิกจากที่ดอมเป็นฝ่ายถูกล่า เขาก็จะได้เป็นคนล่า Deckard เอง เมื่อดอมได้ฟังดังนั้น เขาเลยตอบตกลงที่จะทำงานนี้ในทันที แต่มีข้อแม้ว่าดอมจะต้องทำงานร่วมกับคนในทีมของเขาเท่านั้น Mister Nobody ที่รู้อยู่แล้วว่าดอมจะต้องพูดแบบนี้ เขาก็เลยถือวิสาสะเรียกทีมของดอมมาให้ นั่นก็คือไบรอันและเทสเซียนคอมที่มีฝีมือระดับเทพ โรมันนักซิ่งสายฮาแล้ว Mister Nobody ก็ได้บอกกับทุกคนว่าสายข่าวของเขาได้รายงานมาว่าแรมซี่ที่ถูกลักพาตัวไปนั้น เธอจะถูกนำตัวผ่านไปยังเทือกเขาคอเคซัส โดยมีขบวนยานยนต์ติดอาวุธคอยคุ้มกันอยู่ และเมื่อผ่านเทือกเขาไปได้ พวกเขาก็จะหมดโอกาสตามหาตัวแรมซี่ และจะหาตัวแรมซี่ไม่เจออีกเลย เมื่อพวกของดอมมาดูแผนที่ก็จะทำให้เราเห็นว่าเทือกเขานี้เข้าออกโดยใช้ถนนเพียงเส้นเดียวเท่านั้น และสองข้างทางก็เป็นหน้าผาอีกด้วย โรมันเลยเสนอตัวว่าเขาจะเป็นคนวางแผนนำทีมนี้เอง และเขาก็ได้เสนอให้บุกเข้าตรงบริเวณที่เข้าถึงยากที่สุดของเทือกเขา เพราะเขาคิดว่ามันจะเป็นจุดที่ศัตรูคาดไม่ถึงว่าจะถูกจู่โจม หลังจากที่คุยแผนนี้กันไปได้สักพักมิสเตอร์โนบอดี้ก็ได้ขอตัวออกไปพร้อมกับบอกให้พวกดอม ใช้ทุกอย่างในฐานทัพของเขาได้อย่างอิสระ รวมถึงใช้รถที่อยู่ในนี้ได้อย่างเต็มที่ และก่อนออกไป เขาก็ได้พาตัวเลตตี้มาหาดอมด้วย และดูเหมือนว่าความทรงจำของเธอจะค่อยๆ กลับมาบ้างแล้ว เธออยากช่วยทุกคนในทีมทำภารกิจนี้ นั่นก็เพื่อแก้แค้นให้กับฮานที่เป็นเพื่อนของเธอด้วยเหมือนกัน ดอมได้สั่งให้เทรส ดัดแปลงรถให้กับเขาและทุกคนในทีม เพื่อให้โครงสร้างของรถแข็งแรงขึ้น เหมาะสมกับการทำภารกิจในครั้งนี้ หลังจากที่แผนทุกอย่างเตรียมการเสร็จเรียบร้อย ดอมและพรรคพวกก็ได้ขึ้นไปอยู่บนรถที่พร้อมจะดิ่งลงมาจากเครื่องบิน เมื่อทุกคนเอารถดิ่งลงมาแล้ว ก็มีแต่โรมันที่เกิดป๊อตไม่ยอมทำตามแผน นั่นจึงทำให้เทรสต้องกดปุ่มทำให้ร่มที่ติดอยู่กับรถของโรมันนั้นกางออก จนสุดท้ายรถของเขาก็ร่วงตามคนอื่นๆลงไป แล้วทุกคนก็ลงจอดถึงพื้นได้ตามแผน เว้นแต่โรมันที่ยังลอยอยู่กลางอากาศ คนอื่นๆ เลยมุ่งหน้าไปยังขบวนรถของฝ่ายศัตรูก่อน ทางฝั่งลูกน้องของโมซี่ เมื่อเห็นรถของพวกดอมเข้ามาเขาก็กระหน่ำยิงใส่ทันทีทำให้รถของเทรสต้องขับมาอยู่หน้าสุดเพื่อกันกระสุนให้กับรถคันอื่นๆ พวกเขาได้จัดรถเป็นรูปแบบขบวน เพื่อที่จะดันรถของเทรสไปชนกับรถของฝ่ายศัตรู และเมื่อจัดการกับรถคันหลังๆ ได้แล้วไบรอันและเทสก็ได้เข้ามาประชิดรถบัสที่อยู่กลางขบวน และยิงระเบิดไปติดไว้ที่ผนังทั้งสองข้างของรถ แต่พวกเขาก็ถูกปืนที่ซ่อนอยู่ข้างตัวรถยิงใส่ โชคดีที่พวกเขาหลบได้ทัน ดอมและเลตตี้จึงได้ยิงฉมวกเข้าไปที่ท้ายรถ และสั่งให้ไบรอันกับเทสกดระเบิด นั่นทำให้ดอมและเลตตี้สามารถดึงส่วนท้ายของรถออกมาได้อย่างง่ายดายและปล่อยให้มันไปชนกับรถของฝ่ายศัตรูที่กำลังขับตามมาจนระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ ไบรอันได้ออกมาจากตัวรถของเขา และกระโจนเข้าไปในรถบัส เขาได้ต่อสู้กับลูกน้องของโมซี่ และได้ช่วยแรมซี่หนีออกมาได้ เธอได้กระโดดมาเกาะที่รถของดอม และในขณะที่ดอมกำลังจะช่วยเธอเข้ามาในรถนั้น แขกที่ไม่ได้รับเชิญอย่างเดกาดก็โผล่เข้ามาชนเพื่อทำให้รถของดอมเสียหลัก แต่ก็ยังดีที่แรมซี่เข้ามาในรถของดอมได้อย่างปลอดภัย ทางฝั่งของไบรอันที่ยังติดอยู่ในรถบัส เขาก็ได้ต่อสู้กับหลุยทราน ลูกน้องของโมซี่ แถมเขายังเป็นนักบู๊ฝีมือดี ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลยก็ว่าได้ แล้วทรานก็ได้หยิบปืนขึ้นมาเพื่อจะยิงใส่ไบรอัน แต่เขาก็ยิงพลาดจนไปโดนใส่คนขับรถบัสแทน นั่นจึงทำให้รถเสียหลักและมุ่งหน้าไปยังหน้าผา ทรานหนีออกมาได้ทันและได้ขังไบรอันเอาไว้ทำให้เขาออกมาจากท้ายรถไม่ได้ ไบรอันจึงต้องไปออกตรงประตูหน้าสุดของรถบัส และทันทีที่เขาใกล้ปีนออกมาได้ รถบัสก็กำลังจะร่วงลงจากหน้าผาไป ไบรอันจึงได้รีบวิ่งและออกแรงสุดชีวิตกระโดดมาเกาะที่ท้ายรถของเลตตี้ที่ตามมาช่วยเขาไว้ได้ทัน ทางด้านของดอม เขาได้ล่อรถของเดกาดและลูกน้องของโมซี่ออกไปทางป่า และดอมก็จัดการกับลูกน้องของโมซี่ได้ทั้งหมด เหลือเพียงแค่เดกาดเท่านั้นที่ยังขับตามเขาไม่เลิก จนในที่สุดโรมันก็เอารถลงมาถึงพื้นดินแล้วได้ตามมาช่วยดอม โดยเขาได้ขับรถเข้ามาชนท้ายรถของ Deckard จนเสียหลักกลิ้งลงเหวข้างทางไป ดอมและโรมันได้ขับรถกลับมาถึงถนนสายหลัก เมื่อดอมเห็นรถของกลุ่มทหารรับจ้าง เขาก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นลูกน้องของโมซี่แน่ๆ เขาเลยบอกให้โรมันกลับไปรวมกลุ่มกับคนอื่นๆในทีมโดยทิ้งเขาไว้ จากนั้นดอมก็ถูกทหารรับจ้างของโมซี่ต้อนซะจนมุม โมซี่เดินออกมาจากรถและบอกให้ดอมส่งตัวแรมซี่ให้เขา แล้วเขาจะไว้ชีวิตดอม แต่ดอมก็ได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้ เขาบอกให้แรมซี่สวมหมวกกันน็อกที่อยู่ในรถ แล้วเขาก็ทำการ drift รถก่อนจะพุ่งลงหน้าผาไป แน่นอนว่ารถของเขาถูกเสริมด้วยโครงเหล็กทำให้ดอมและแรมซี่ไม่ได้รับอันตรายมาก แล้วคนอื่นๆที่เหลือก็ตามมารับทั้งคู่ไปยังที่ที่ปลอดภัย เมื่อแรมซี่ฟื้นขึ้นมา ดอมได้ถามกับแรมซี่ว่าตาเทพของแรมซี่อยู่ที่ไหน เธอก็เลยบอกกับเขาไปว่า เธอส่งตาเทพไปซ่อนไว้กับเพื่อนที่อาบูดาบี ไบรอันรู้สึกตกใจนิดหน่อยที่เธอยอมบอกกับพวกเขาง่ายๆ แรมซี่จึงได้อธิบายว่าเพราะเธอไว้ใจพวกเขา ดอมเลยบอกให้เทรดแจ้งไปที่ศูนย์บัญชาการให้นำเครื่องมารับพวกเขาไปที่อาบูดาบีทันที พอพวกเขามาถึง พวกเขาก็ได้มาพักที่ริมชายหาดเพื่อรอเพื่อนของแรมซี่ที่ชื่อว่าซาฟา พอซาฟามาถึงแรมซี่ก็เข้าไปทักทายด้วยความดีใจ และถามถึงไดรฟ์ควบคุม speed ที่เธอส่งมาให้เขาเก็บเอาไว้ เพราะเธอได้ซ่อนตาเทพเอาไว้ในนั้น แต่เขากลับบอกว่าเขาขายไดรฟ์ควบคุม speed ตัวนั้น ให้กับเจ้าชายจอร์แดนไปแล้ว เจ้าชายคนนั้นเป็นมหาเศรษฐีทางด้านการเงิน และที่ที่เขาอาศัยอยู่ มันก็อยู่บนตึกที่สูงมากๆ ซึ่งเขาได้เอาไดรฟ์คุม speed ไปใช้กับรถซูเปอร์คาร์ที่วิ่งได้ 242 ไมล์ต่อชั่วโมง แถมยังเป็นรถกันกระสุน และรถคันนั้นมันก็ถูกเก็บเอาไว้ที่ห้องเพนท์เฮาส์บนตึกทาวเวอร์หนึ่งที่มีรปภ.คุ้มกันอย่างแน่นหนา ซาฟาได้บอกอีกว่าวันพรุ่งนี้เจ้าชายจะมีงานปาร์ตี้ตอนบ่าย แน่นอนว่าซาฟาสามารถพาพวกดอมเข้างานได้ พวกเขาเลยตัดสินใจจะไปที่งานเพื่อไปขโมยไดรฟ์ควบคุม speed บ่ายวันถัดมาพวกเขาเลยแต่งตัวจัดเต็มเพื่อเข้าร่วมงาน เมื่อทุกคนเข้ามาในงาน โรมันก็เกิดติดใจปาร์ตี้นี้ขึ้นมา และก็บอกว่าเขาอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่ซะเลย ส่วนคนอื่นๆก็คอยดูต้นทางและทำภารกิจของตัวเอง โดยเลตตี้เข้าไปตัดสายไฟเพื่อให้เทรดและแรมซี่เข้าไปเจาะระบบนิรภัยของห้องเก็บรถ เมื่อทางสะดวกดอมกับไบรอันก็ไปยังห้องนิรภัย และเขาก็ได้เจอกับรถไรเคนไฮเปอร์สปอร์ตสุดหรูที่มีอยู่แค่ 7 คันบนโลก จากนั้นดอมก็ได้เริ่มยกรถขึ้น เพื่อให้ไบรอันมุดไปแกะเอาไดรฟ์คุม speed ออก ส่วนทางด้านของเลตตี้ที่กำลังเดินออกมาจากห้องควบคุม เธอก็ได้เจอกับหน่วยรักษาความปลอดภัยเข้า นั่นจึงทำให้หัวหน้าหน่วย สั่งปิดล็อกระบบทั้งหมดทำให้เทรดไม่สามารถเจาะระบบรปภ.ได้ ประตูทุกบานค่อยๆเลื่อนปิดลง ดอมที่ไม่มีทางเลือก เขาเลยได้บอกไบรอันว่าไม่ต้องแกะแล้ว เพราะเขาจะเอามันไปทั้งคันนี่แหละ พอดอมและไบรอันขับรถออกมาที่โถงใหญ่ได้ เขาก็ต้องเจอกับเดกาดที่กำลังออกมาจากลิฟต์พร้อมกับปืน นั่นทำให้ดอมต้องหนี โดยการขับรถพุ่งออกมาจากตึกหนึ่งเพื่อข้ามไปยังอีกตึกหนึ่ง นั่นเลยทำให้เขารอดจากเดกาดไปได้ แต่รถกลับเหยียบเบรกไม่ติดทำให้พวกเขาต้องพุ่งออกจากตึกนี้เข้าชนอีกตึกหนึ่งอีกครั้ง ไบรอันก็รีบแกะเอาไดคุม speed ออกมาได้สำเร็จ จากนั้นทั้งคู่ก็กระโดดลงจากรถก่อนที่จะปล่อยมันร่วงลงจากตึกไป เมื่อทุกคนกลับมาได้อย่างปลอดภัย พวกเขาก็ได้ไปรวมตัวกันที่อู่ของซาฟา มิสเตอร์โนบอดี้ได้เข้ามาบ่นกับพวกดอม ถึงเรื่องที่พวกเขาไปพังงานปาร์ตี้ซะเละจากนั้นดอมก็ได้ขอให้แรมซี่ใช้ตาเทพที่ได้มาเปิดค้นหาเดกาดให้กับเขา ทุกคนในทีมของดอมจึงรู้ว่าตอนนี้เดกาดกบดานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในดูไบ ดอมจึงได้พูดกับทุกคนว่าอีก 2 ชั่วโมงได้ฤกษ์ไปถล่มเดกาดให้ทุกคนเตรียมตัวไว้ให้พร้อม แต่แล้วดอมกับไบรอันก็ได้ออกไปก่อนพร้อมกับหน่วยทหารของมิสเตอร์โนบอดี้และที่ดอมออกมาก่อนเวลาก็เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้เพื่อนคนอื่นๆในทีมต้องไปเสี่ยงอันตรายกับเขาในครั้งนี้ด้วย เมื่อไปถึงโรงงานที่เป็นแหล่งกบดานของเดกาดเขาก็ได้เห็นว่าเดกาดกำลังนั่งทานมื้อเย็นอย่างสบายใจ แถมยังดูถูกดอมอีกว่าพากันมาแค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ทันทีที่เดกาดพูดจบพวกทหารรับจ้างลูกน้องของโมซี่ก็บุกเข้ามา เพราะว่าตอนนี้เดกาดนั้นได้ร่วมมือกับโมซี่ทั้งสองฝ่ายเกิดการยิงปะทะกันขึ้นมิสเตอร์โนบอดี้พลาดท่าถูกยิงเข้า ดอมเห็นดังนั้นจึงได้รีบช่วยเขาออกมา โดยมีไบรอันคอยยิงคุ้มกันให้ หลังจากนั้นโมซี่ได้เจอตาเทพอยู่กับทหารคนหนึ่ง เขาจึงได้ชิงเอามันไป ดอมไบรอันและมิสเตอร์โนบอดี้ที่หนีออกมาได้ พวกเขาจึงได้ขับรถไปส่งมิสเตอร์โนบอดี้ลงที่ข้างทาง เพื่อให้หน่วยแพทย์มารับตัวเขาไปทำแผล หลังจากนั้นดอมและไบรอันก็ได้กลับมารวมตัวกับคนอื่นๆในทีมที่เหลือ และช่วยกันคิดว่าเขาจะจัดการกับพวกของโมซี่และเดกาดได้ยังไง เทรสก็เลยเสนอว่าให้แฮกเข้าระบบของตาเทพที่อยู่กับโมซี่ ซึ่งโมซี่นั้นต้องการตัวแรมซี่ไปเพื่อจะฆ่าเธอ เพราะถ้าหากเธอยังไม่ตาย เธอก็จะสามารถกันโมซี่ในการใช้ตาเทพได้ ไบรอันจึงเสนอให้ใช้แรมซี่เป็นตัวล่อเหมือนเล่นลิงชิงบอลเพื่อเป็นการยื้อเวลาเอาไว้ให้เธอแฮกระบบตาเทพ เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อม พวกเขาก็เริ่มลงมือ โดยการขับรถเป็นขบวนวนไปวนมาตามท้องถนน ส่วนดอมนั้นได้แยกตัวออกไปเพื่อล่อให้เดกาดมาสนใจเขาแทน ทางโมซี่ตอนนี้เขาได้อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ และกำลังใช้ตาเทพตามหาพวกของดอม และก็เป็นไปตามแผนที่ไบรอันวางไว้ โมซี่หาพวกเขาจนเจอและพยายามตามขบวนรถของพวกเขา ไบรอันเลยบอกให้ทุกคนแยกกันไปคนละทางเพื่อทำลิงชิงบอล แน่นอนว่าโมซี่เลือกที่จะตามรถของไบรอันเพราะมีแรมซี่อยู่ในนั้น นั่นทำให้ตาเทพใกล้พอที่จะทำให้แรมซี่ทำการแฮกเข้าระบบได้ แต่มันก็ต้องใช้เวลาในการอัปโหลดนานพอสมควร โมซี่ก็เลยส่งโดรนมาจัดการกับรถของไบรอัน ไบรอันจึงส่งตัวแรมซี่ให้กับเทรสและโลมัน ก่อนที่รถของเขาจะโดนจรวด missile จากโดรนพุ่งมาชนจนพัง แต่โชคยังดีที่ไบรอันกระโดดออกมาจากรถได้ทัน เดกาที่ขับรถมาเจอเข้ากับดอมพอดี ทั้งคู่ก็เลยขับรถพุ่งเข้าชนกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนดอมจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกมาฟาดฟันกันนอกรถอย่างเอาเป็นเอาตาย การต่อสู้ดุเดือดสูสีเอามากๆ จนเราแทบจะมองไม่ออกเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ โมซี่ที่รู้ว่าโดนแฮกตาเทพอยู่นั้น เขาก็ได้ระเบิดเสาสัญญาณทิ้ง เพื่อไม่ให้แรมซี่แฮกเข้าระบบได้สำเร็จ เทรสจึงบอกให้ไบรอันขึ้นไปเชื่อมสัญญาณกับเสาต้นอื่นให้แรมซี่ เพื่อที่เธอจะได้ทำการแฮกได้อีกครั้ง โมซี่ที่ได้ยินแผนของเทรสจึงได้ส่งทรานลงไปเพื่อขัดขวางไบรอัน ในขณะเดียวกันทางฝั่งของฮอปเมื่อเขาได้เห็นข่าวของพวกดอม ที่กำลังฉะกับเดกาดและโมซี่อยู่ เขาก็ลุกออกจากเตียง และทำการแกะเฝือกที่แขนออกทันที จากนั้นฮอปก็แต่งตัวเต็มยศเพื่อออกไปช่วยพรรคพวกของดอม ต่อมารถของโรมันและเทสที่ถูกทั้งตำรวจและโดรนของโมซี่ไล่ยิงจนรับมือไม่ไหว พวกเขาเลยต้องส่งต่อแรมซี่ไปให้กับเลตตี้ ทางฝั่งของไบรอันที่ต้องขึ้นไปเปิดเสาสัญญาณบนตึก เขาก็ถูกพวกทรานไล่ยิง ไบรอันพยายามหนี แต่ทรานก็ตามจนเจอตัวเขา และทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กัน ในตอนที่ไบรอันกำลังเสียเปรียบ ไบรอันก็ได้ดึงสายเคเบิลมาพันไว้ที่ขาของทราน และผลักแกนสายเคเบิลลงไปในปล่องลิฟต์จนทำให้ทรานตกลงไปข้างล่าง ทางเลตตี้ที่ถูกโดรนของโมซี่ตามอยู่ในอุโมงค์จนเกือบจะเอาตัวไม่รอดอยู่นั้น ฮอปก็ขับรถของโรงพยาบาลพุ่งใส่โดรนจนระเบิด นั่นจึงทำให้เขาสามารถปกป้องเลตตี้เอาไว้ได้ ทางด้านไบรอันเขาได้เชื่อมต่อกับเสาสัญญาณอีกครั้ง นั่นทำให้แรมซี่สามารถกลับมาแฮกได้ และเธอก็ได้แฮกตาเทพและนำมันกลับมาเป็นของเธอได้สำเร็จ เมื่อโมซี่รู้ว่าเขาไม่มีตาเทพแล้ว เขาก็เลยขับเฮลิคอปเตอร์ไปยิงใส่ตึกที่ดอมและเดกาดกำลังต่อสู้กันอยู่ จนทำให้บริเวณที่เดกาดยืนอยู่นั้นถล่มลงไป ดอมที่ยืนอยู่คนเดียวตรงนั้นจึงกลายเป็นเป้านิ่งและกำลังจะถูกยิง แต่ฮอปก็มายิงสกัดเฮลิคอปเตอร์เอาไว้ทำให้โมซี่หันมายิงใส่ฮอปแทน ดอมจึงรีบวิ่งไปหยิบระเบิดที่อยู่ในรถของเดกาดออกมา และขับรถพุ่งเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์ของโมซี่ทันที และเขาก็ได้นำระเบิดไปแขวนไว้กับตัวเฮลิคอปเตอร์ได้สำเร็จก่อนที่ดอมจะร่วงลงมาพร้อมกับรถของเขา เมื่อฮอปเห็นระเบิดที่แขวนอยู่ เขาก็ได้ทำการยิงไปที่ระเบิดนั้น จนทำให้เฮลิคอปเตอร์ระเบิดไปทั้งคัน จากนั้นฮอปไบรอันและเลตตี้ก็ได้รีบเข้าไปช่วยดอม แล้วได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเขาจนดอมฟื้นขึ้นมา สุดท้ายเดกาดก็ถูกฮอปส่งตัวเข้าคุกลับของ CIA ซึ่งที่นี่ก็คือคุกที่มีความแน่นหนาสูง แต่เดกาดก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่าไม่มีคุกที่ไหนขังเขาเอาไว้ได้หรอก ทางด้านฝั่งครอบครัวของดอม พวกเขาได้มาพักผ่อนที่ริมชายหาด และอย่างที่เรารู้ในชีวิตจริง พอล วอลเกอร์หรือชายที่รับบทไบรอัน โอคอนเนอร์ได้เสียชีวิตไปแล้ว นี่จึงเป็นภาคสุดท้ายที่เราจะได้เห็นเขาแสดงในจักรวาลนี้ ในเนื้อเรื่องดอมตัดสินใจจะให้ไบรอันได้ไปใช้ชีวิตสงบสุขกับมีอา ดอมจึงได้ขับรถจากมา แต่พอขับออกมาได้ไม่ไกลมาก ไบรอันก็ได้ตามมาส่งเขา และพวกเขาก็ได้ร่ำลากัน จากนั้นทั้งสองก็ขับรถจากกันไป